คำเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ ไปดูข่าวของการประชุมสร้างการเรียนรู้ และพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ล้านนากันบ้างนะคะ วันที่ 1 กันยายน 2557 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง นายสมชายวงศ์จันทนพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน พร้อมด้วยนายอภิสิทธิ์จันโอภาส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง ได้ประชุมพร้อมกับคณะทำงาน เครือข่ายตำบลสุขภาวะ เกี่ยวกับการประชุมสร้างการเรียนรู้ และพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ล้านนา ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-27 กันยายน 2557 นี้ ณ ศาลาประชาคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการเรียนรู้ และร่วมกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนเครือข่าย สุขภาวะ ประเด็นแนวทางและแผนการขับเคลื่อนโครงการ การใช้เครื่องมือการวิจัยชุมชน และการจัดเก็บข้อมูลชุมชน เป็นฐานในการพัฒนาการบูรณาการ โครงการตำบลสุขภาวะ เข้ากับงานประจำ และการสร้างจิตอาสาในชุมชน เพื่อสำรวจทุนและศักยภาพในพื้นที่ที่สอดคล้องกับนโยบายสาธารณะ รวมถึงผลกระทบต่อปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ และนโยบายสาธารณะ เพื่อแสดงความเข้มแข็งของพื้นที่ ในการพร้อมเป็นเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นที่น่าอยู่ เพื่อกำหนดเป้าหมายของการขับเคลื่อน นโยบายสาธารณะของแต่ละเครือข่าย บนพื้นฐานและศักยภาพของแต่ละเครือข่าย โดยมีเป้าหมาย คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องและเมืองปอน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แม่ข่ายล้านนากว่า 275 คน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ โดยในวันที่ 27 กันยายน 2557 บรรยากาศของการลงนามนะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่องต้นว่านทีวี ให้ได้รับชมกัน
เท่าที่เคยเห็นบ่อยๆที่ไปทำอย่างเช่น
ครับก็ก่อนจะเข้ามาสู่ตำบลสุขภาวะนะครับ ก็ตอนแรกในอบตเมืองปอนเนี่ยได้เข้าร่วมกับแม่ข่ายแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตอนนั้นตอนแรกเป็นศูนย์เหนือตอนล่างเหนือล่าง ตอนนี้ก็ได้มาเป็นอยู่เหนือตอนบนแล้วนะครับ ก็อบตเมืองปอนเนี่ยได้ทำเรื่องที่ขับเคลื่อนเป็นผนึกพลังเครือข่ายวัฒนธรรมนะครับ ขับเคลื่อนตำบลสู่ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่นะครับ ที่ว่าได้ดำเนินการที่เราไปทำ MOU กับแม่ปะทำเรื่องนี้ครับ
ค่ะท่านนายกคะแล้วผลที่ได้รับกลับมาเป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนโครงการนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะในตำบลเมืองปอนของเรา
คือเป้าหมายจริง ๆ ของโครงการตัวนี้คือทำให้ชาวบ้านนั้นมีความสุขมีสุขภาพที่ดีนะครับทีนี้ทางเมืองปอนได้ขับเคลื่อนเกี่ยวเรื่องของแหล่งเรียนรู้ต่างๆมี 37 แหล่งเรียนรู้ อย่างเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้ว่ามีประมาณ 37 แหล่งเรายังไม่เห็นแต่ทีนี้คือได้ทำของตำบลสุขภาวะเนี่ยคือการดำเนินการเนี่ยจะมีของ recap เรา recap ทุกหมู่บ้านนะเทคนิคเสร็จ เราถึงจะรู้ว่าคนในชุมชนเนี่ยมีอะไรที่ดีๆเยอะ สามารถเอามาโชว์ได้เช่น ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับพิธีลงนาม MOU ในวันที่ 27 นี้ ประเด็นหลักๆที่เราจะร่วมลงนามกันนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะนายก
ก็อันนี้คงจะเป็น เกี่ยวกับหลายตำบลที่เครือข่าย 20 แห่งนะที่มารวมกันคือ จะได้ทำเรื่องของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย อาจจะขับเคลื่อนของแม่ฮ่องสอนเนี่ย เราจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรที่เป็นที่ สำคัญ น่าจะเป็นเรื่อง ผมคิดว่าน่าจะเป็นของ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น่าจะเป็นอันดับแรกที่ทางเมืองปอนกับเครือข่ายได้คุยกันไว้ว่า เราอยากจะขับเคลื่อนตัวนี้ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นของ ไฟป่าและหมอกควันตัวนี้ก็เป็นปัญหาของแม่ฮ่องสอน ทีนี้เราอยากให้ ทั้ง 20 เครือข่ายเพราะนี้เมืองปอนนี่มีเครือข่ายอยู่จังหวัดเชียงใหม่4ประมาณ4เครือข่ายนะครับที่จะมาร่วมครับ
อาหารไทยใหญ่อาหารแปรรูปนะครับแล้วก็ มีการส่งเสริม ด้านสุขภาพนะครับทั้งเด็กสตรีและ ผู้สูงอายุนะครับทีนี้เรามีภาคีเครือข่ายนะครับอย่างเช่นส่วนราชการอื่นๆที่ร่วมขับเคลื่อนด้วยกัน แล้วก็มีอบทอีกทั้งหมดอีก20อบทลูกข่าย ทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เรามีอบตแม่ข่าย ทั้งสิ้นแม่ฮ่องสอนของเรามีอยู่2อบตก็คือ อบตเมืองปอนกับผาบ่องนะครับ ที่เป็นแม่ข่ายในขณะนี้และได้ร่วมขับเคลื่อน ตำบลแล้วก็สู่อำเภอจังหวัด เครือข่ายทั้งหมดทั่วจังหวัดเพื่อจะได้ สร้างความเข้มแข็งในชุมชนนะครับ ทำเรื่องของ วิจัยชุมชนในเรื่องของ ถอดองค์ความรู้จากชุมชน เพื่อเป็น หลักสูตรนะครับแล้วก็จัดอบรมให้แต่ละอบทในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เป็นลูกข่ายนะครับ
ค่ะท่านนายกคะจากการที่ได้ขับเคลื่อนโครงการต่างๆที่ว่ามานะคะ มีผลหรือว่าได้ผลเป็นรูปธรรมต่อชุมชนของเรายังไงบ้างคะ
ครับในรูปธรรมของผลนั้นคือสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนะครับ คิดเองทำเองและแก้ปัญหาเอง ในระดับชุมชนต่างๆอย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็จัดการกันเอง ในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ย ชุมชนเองคิดเองนะครับเราเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้เป็นพี่เลี้ยง โดยการมีส่วนร่วม ทุกองค์กรทุกองค์คพยพ ทั้งระบบ การบริหารจัดการเป็นระบบนะครับ
ค่ะทราบมาว่าวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะจะมีพิธีลงนามความร่วมมือ การลงนามในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์หลักๆนี้ยังไงบ้างคะนายก
ครับคือวัตถุประสงค์ของเราวันนี้เมื่อองค์กรท้องถิ่นเราได้ รับการเข้ามาสู่ตำบลสุขภาวะ ทั้งอตต.ผาบ่องและเมืองปอนเนี่ยก็ได้ร่วมขับเคลื่อนสร้างเครือข่ายในระดับอปททั้งหมดอปท เครือข่ายแม่ข่ายละ 20 อปทนะครับเพื่อขับเคลื่อนสู่ชุมชน มีการ วิจัยชุมชนนะครับมีการถอดความรู้ จากข้อมูล RECAP และ TechNap ของ ตำบลสุขภาวะนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะคะ